คุณกำลังรับชมคลิปคำทำนายดวงชะตากับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับคำทำนายในวันนี้หากคำทำนายใดที่ดีก็ขอให้เป็นดั่งพลังใจนะครับส่วนคำทำนายใดที่ไปในทิศทางที่ไม่ดีก็ขอให้ใช้เพื่อการเตือนสติและใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังอยู่เสมอครับ เชิญรับชมครับ
สวัสดีครับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับเปิดดวงชะตาของคนเกิดวันอังคารเราจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดวันอังคารนะครับว่าในช่วง 16 จนถึง 31 สิงหาคม 2568 นี้คนเกิดวันอังคารจะมีดวงชะตาการงานการเงินโชคลาภสุขภาพความรักเป็นอย่างไรนะครับก่อนอื่นนะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์และฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะครับจองคิวสอบถามค่าครูได้ตาม LINE ID ใต้คลิปนี้เลยนะครับเอาละครับเริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับดวงชะตาการงานของคนที่เกิดในวันอังคารนะครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับในช่วง 16 จนถึง 31 สิงหาคมนี้เป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันอังคารนั้นดูจะยุ่งสักหน่อยนะครับมีหลาย ๆ เรื่องที่จะต้องตัดสินใจนะครับอะไรหลาย ๆ อย่างยังดูไม่ชัดเจนไม่แน่นอนเพราะฉะนั้นการตัดสินใจของคนเกิดวันอังคารในช่วงนี้ขอให้รอบคอบให้มากนะครับในเรื่องของการตัดสินใจที่จะลงมือทำหรือไม่ทำสิ่งใดนะครับไพ่8เหรียญจะพูดถึงในช่วง 16 จนถึง 31 สิงหาคมนี้เป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันอังคารนั้นมีเกณฑ์ที่อาจจะต้องจับงานหลายๆอย่างหรือทำงานหลายๆอย่างไปพร้อมๆกันในเวลาเดียวกันนะครับบางคนอาจจะต้องจับงาน2งานทำงาน2อย่างในเวลาเดียวกันหรือบางคนก็มีเกณฑ์ได้ทำมากกว่า1อาชีพด้วยนะครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายในเรื่องของการทำงานเป็นช่วงเวลาที่ต้องบอกว่ามีไพ่2ดาบขึ้นมาเราจะเตือนให้ระวังในเรื่องของความผิดพลาดนะครับที่มาจากการสื่อสารกันกับผู้คนที่คุณนั้นต้องร่วมงานด้วยนะครับการตีความผิดพลาดสื่อสารกันผิดพลาดนะครับทำให้เกิดความผิดพลาดในเรื่องงานของคุณได้ในช่วง 16 จนถึง 31 สิงหาคมนี้นะครับเพราะฉะนั้นจะทำอะไรก็แล้วแต่ชัดเจนให้มากทั้งในเรื่องของลายลักษณ์อักษรนะครับหรือว่าเอกสารหลักฐานต่างๆนะครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายในช่วง 16 จนถึง 31 สิงหาคมนี้คนเกิดวันอังคารยังมีไพ่1คทานะครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงการได้เริ่มต้นของสิ่งใหม่ๆโอกาสใหม่ๆที่เข้ามาครับเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันอังคารนั้นเรียกได้ว่าอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ จะได้ลองผิดลองถูกกับอะไรใหม่ๆหลายๆอย่างนะครับบางคนจะอยู่ในช่วงเวลาที่ได้นะครับฝึกฝน skill ใหม่ๆที่จะเป็นประโยชน์กับการทำงานของคุณในอนาคตอันใกล้นะครับขอให้คุณนั้นเปิดใจที่จะเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะครับเพราะมันจะเป็นประโยชน์กับคุณในภายภาคหน้าได้ครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายในเรื่องของการทำงานถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการต้องบอกว่าช่วง 16 จนถึง 31 สิงหาคมนี้เป็นช่วงเวลาที่จะได้เริ่มต้นกับอะไรใหม่ๆนะครับที่จะทำควบคู่ไปหรือว่าเป็นการต่อยอดจากธุรกิจเดิมที่คุณมีนะครับอาจจะเป็นลักษณะของการแตกลายสินค้าแตกลายบริการออกไปนะครับเป็นช่วงเวลาที่ธุรกิจยังเติบโตไปได้นะครับเรื่อยๆไม่ค่อยมีปัญหาอะไรให้เหนื่อยใจเว้นซะแต่ว่าปัญหาเรื่องของคนภายใต้คนในปกครองแบ่งพรรคแบ่งพวกแบ่งฝักแบ่งฝ่ายอันนี้ในฐานะเจ้าของกิจการหรือว่าเจ้าขององค์กรก็อาจจะต้องหาวิธีจัดการแล้วก็รับมือกับสถานการณ์ที่ว่ามานะครับ ส่วนคนค้าขายครับการค้าการขายในช่วง 16 จนถึง 31 สิงหาคมนี้การค้าการขายไปได้ดีครับรวมถึงถ้าใครที่กำลังมองในเรื่องของสินค้าใหม่ๆเข้ามาขายในร้านนะครับไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือว่าเป็นการค้าขายแบบออฟไลน์แบบมีหน้าร้านนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่สินค้าเหล่านั้นจะนำพาผลกำไรที่ดีตอบแทนมาให้กับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายครับค้าขายดีมีกำไรโดยเฉพาะใครที่ทำอะไรที่ตั้งต้นมาจากความรักความชอบนะครับก็ต้องบอกว่าจะเป็นช่วงเวลาที่เห็นความสำเร็จที่เป็นรูปธรรมนะครับที่จะเกิดขึ้นในช่วง 16 จนถึง 31 สิงหาคมนี้ด้วยนะครับส่วนคนที่เป็นพนักงานออฟฟิศพนักงานบริษัทหรือว่าเป็นลูกจ้างนะครับหรือว่าทำอาชีพอื่นๆนอกเหนือจากที่กล่าวมานะครับต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่การงานไปได้ดีครับมีเกณฑ์ที่จะ ได้ทำอะไรหลายๆอย่างไปพร้อมๆกันหัวหน้างานเจ้านายเห็นศักยภาพเห็นความสามารถนะครับไพ่หนึ่งคทาจะพูดถึงการที่ได้รับมอบหมายโอกาสดีๆในเรื่องงานนะครับหรือบางคนก็จะอยู่ในช่วงเวลาที่มีเกณฑ์ได้ทำมากกว่า1อาชีพนะครับไพ่8เหรียญจะพูดถึงการได้เริ่มต้นลงมือทำอะไรเป็นของตัวเองมีอะไรเป็นของตัวเองนะครับจะมีโอกาสดีๆให้ได้เริ่มต้นได้ลองลงมือทำครับหรือว่ามีคนหยิบยื่นข้อเสนอดีๆให้นั่นเองครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลาย สิ่งที่ต้องระวังคือระวังในเรื่องของการทำงานกับผู้คนครับระวังในเรื่องของเข้าใจกันผิดผิดสื่อสารกันผิดผิดแล้วทำให้เกิดความเสียหายในงานที่ทำได้นะครับเพราะฉะนั้น จะทำอะไรต้องชัดเจนนะครับแล้วก็รอบคอบให้มากด้วยนะครับส่วนใครที่กำลังหางานกำลังสมัครงานนะครับ16จนถึง31สิงหาคมนี้ต้องบอกว่าสมัครงานมีเกณฑ์มีโอกาสจะได้งานสมใจครับดวงชะตาการงานผ่านไปมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินนะครับว่าดวงการเงินคนเกิดวันอังคารนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอังคารนะครับในช่วง 16 จนถึง 31 สิงหาคม 2568 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอังคาร 16 จนถึง 31 สิงหาคมนี้เป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันอังคารนั้นการเงินถือว่าไปในทิศทางที่ดีนะครับมีไพ่หนึ่งเหรียญขึ้นมาไพ่ใบนี้เป็นตัวแทนของพลังงานดีๆพลังงานด้านบวกในเรื่องเงินที่จะเกิดขึ้นกับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอังคารทั้งหลายครับไพ่ใบนี้ขึ้นมาเราจะพูดถึงความโชคดีในเรื่องเงินการมีข่าวดีในเรื่องเงินนะครับหรือว่าการได้รับโอกาสดีๆเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองก็ได้เช่นกันนะครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายในเรื่องเงินเนี่ยต้องบอกว่าในช่วง 16 จนถึง 31 สิงหาคมนี้จะเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันอังคารนั้นการเงินดีมีเงินใช้ไม่ติดขัดไม่ขัดสนไม่ขาดมือนะครับใครที่ในช่วงเวลาก่อนหน้านี้เป็นหนี้เป็นสินหรือว่าการเงินตึงมือนะครับหมุนเงินไม่ค่อยทันไพ่เดอะสตาร์จะพูดถึงสถานการณ์การเงินที่มีแนวโน้มไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับจะเห็นสถานการณ์การเงินที่ดีขึ้นอย่างเด่นชัดดวงดาวแห่งความหวังใบนี้จะพูดถึงสถานการณ์การเงินที่เรียกได้ว่าถ้าไม่มีคนเข้ามาช่วยปัดเป่าสถานการณ์ให้ดีขึ้นก็จะเป็นตัวเรานั่นแหละครับที่มีความฉลาดในเรื่องเงินมากขึ้นที่จะสามารถเอาชนะปัญหาในช่วงเวลาก่อนหน้านี้ได้สำเร็จนั่นเองครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายแต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับไพ่เดอะสตาร์ยังเป็นไพ่ที่พูดถึงในเรื่องของการใช้เงินตามอารมณ์ครับเพราะฉะนั้นในช่วง 16 จนถึง 31 สิงหาคมนี้ก็จะยังมีหลายๆสถานการณ์นะครับที่เข้ามากระทบดวงชะตาคนเกิดวันอังคารทำให้คนเกิดวันอังคารนั้นบางทีก็เผลอใช้เงินแบบไม่คิดหน้าคิดหลังหรือว่าอาจจะไม่ได้รอบคอบให้มากเวลาที่จะใช้จ่ายอะไรกับของที่ตัวเองต้องการมากๆหรือว่าอยากได้จริงๆนั่นเองเพราะฉะนั้นก็ขอให้วางแผนการเงินให้ท่วนถี่นะครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายไพ่ราชินีแห่งคทาจะพูดถึงสถานการณ์การเงินที่ถ้าเรียกได้ว่าถ้าไม่นับในเรื่องของการใช้เงินตามอารมณ์ของคนเกิดวันอังคารนะครับก็ถือได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีของการเก็บเงินอยู่เก็บออมได้นั่นเองครับเป็นช่วงเวลาที่มีเกณฑ์จะได้จับเงินก้อนมีเงินเก็บนะครับใครที่ตั้งใจ จะลงทุนหรือว่าทำอะไรก็จะได้ผลกำไรตอบแทนกลับมาเป็นที่น่าพอใจครับเป็นช่วงเวลาที่ถ้าใครที่กำลังตั้งใจจะมีบ้านมีรถหรือว่าซื้อที่ซื้อทางนะครับหรือว่าจะเก็งกำไรลงทุนทำอะไรก็แล้วแต่ก็จะทำได้ดีทำได้สำเร็จดั่งใจครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาการเงินผ่านไปมาดูกันที่ดวงชะตาโชคลาภกันบ้างครับว่าดวงโชคลาภคนเกิดวันอังคารนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาโชคลาภคนเกิดวันอังคารนะครับในช่วง 16 จนถึง 31 สิงหาคม 2568 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงโชคลาภคนเกิดวันอังคารครับมีไพ่เดอะซันไพ่แห่งความบริบูรณ์ในชีวิตใบนี้ขึ้นในดวงโชคลาภเราพูดได้เลยครับว่าคนเกิดวันอังคาร 16 จนถึง 31 สิงหาคมนี้มีเกณฑ์จะโชคดีได้นะครับเป็นช่วงเวลาที่โชคลาภของคนเกิดวันอังคารนั้นมีเกณฑ์ที่จะมีความสัมพันธ์กับเด็กเล็กๆเด็กในบ้านที่จะนำพาความโชคดีมาให้นะครับไพ่ The Empress จะพูดถึงนะครับ สุภาพสตรีในบ้านนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านที่เป็นสุภาพสตรีจะนำพาความโชคดีมาให้กับคนเกิดวันอังคารก็ได้เช่นกันรวมถึงไพ่เดอะสตาร์ที่พูดถึงในเรื่องของการอธิษฐานขอเวลาไปไหว้พระขอพรหรือว่าไปกราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์และอธิษฐานขอนะครับรวมถึงความฝันเวลาใกล้รุ่งก็จะนำพาความโชคดีมาให้คนเกิดวันอังคารได้ด้วยเช่นกันนะครับเคล็ดลับในช่วง 16 จนถึง 31 สิงหาคมนี้นะครับแนะนำให้คนเกิดวันอังคารนั้น รักษาศีล 5 ครับคิดดีทำดีพูดดีมีใจอันเป็นกุศลรวมถึงการรักษาศีล 5 จะช่วยนำพาคนเกิดวันอังคารนั้นให้มีชีวิตที่เป็นสิริมงคลเสริมบุญกุศล ให้กับคนเกิดวันอังคารได้ดีครับเอาละครับดวงชะตาโชคลาภผ่านไปมาดูกันที่ดวงชะตาสุขภาพกันบ้างนะครับว่าดวงสุขภาพคนเกิดวันอังคารนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาสุขภาพของคนเกิดวันอังคารนะครับในช่วง 16 จนถึง 31 สิงหาคม 2568 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงสุขภาพคนเกิดวันอังคาร 16 จนถึง 31 สิงหาคมนี้เป็นช่วงเวลาที่ต้องบอกว่าคนเกิดวันอังคารครับต้องควบคุมในเรื่องของสภาพอารมณ์สภาพจิตใจของตัวเองให้ดีไพ่หนึ่งดาบจะเตือนให้ระวังในเรื่องของความเครียดนะครับหรือว่าการได้รับนะครับสิ่งที่เหมือนกับเป็น toxic ในชีวิตประจำวันนะครับเข้ามามากเกินไปจนทำให้บางทีเราก็มีจิตใจที่ขุ่นมัวตามไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะต้อง ระวังด้วยนะครับเวลาใครที่เอาพลังงานด้านลบนะครับมาใส่เราหรือว่าเอาเมสเสจหรือว่าสื่อสารนะครับสิ่งที่เป็นเรื่องราวที่ไม่สร้างสรรค์เราก็อาจจะต้องหาวิธีในการเลี่ยงได้เลี่ยงหลีกได้หลีกนะครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายไพ่อัศวินแห่งคทาเตือนให้ระวังในเรื่องของอาการเหนื่อยล้าโดยเฉพาะใครที่ต้องเดินทางไกลนะครับหรืออาจจะต้องทำงานหนักติดต่อกันนานๆนะครับให้ระวังในเรื่องของการล้มเจ็บล้มป่วยเพราะอาการเหนื่อยล้าเป็นเหตุได้นะครับไพ่6คทาจะพูดถึงใครที่ในช่วงเวลาก่อนหน้านี้ถ้านะครับเจ็บป่วยอยู่ 16 จนถึง 31 สิงหาคมนี้ยังคงต้องใช้ระยะเวลาอีกสักพักครับถึงจะฟื้นตัวได้ดีหายเจ็บหายป่วยได้นะครับเพราะฉะนั้นใจเย็นๆครับอย่าเพิ่งใจร้อนนะครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายใครที่เจ็บป่วยอยู่ก็ขอให้หายวันหายคืนก็แล้วกันนะครับดวงชะตาสุขภาพผ่านไปครับมาดูกันที่เรื่องสุดท้ายดวงชะตาความรักครับว่าดวงความรักคนเกิดวันอังคารนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอังคารนะครับในช่วง 16 จนถึง 31 สิงหาคม 2568 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงความรักคนเกิดวันอังคารนะครับมีไพ่7คทาไพ่ใบนี้ถ้าใครที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่แล้วมีไพ่ใบนี้ขึ้นมาเราจะพูดถึงในเรื่องของสถานการณ์ความสัมพันธ์ที่นอกจากจะไม่คืบหน้าไม่พัฒนาไปในทิศทางที่ดีแล้วยังจะต้องระวังการมีคู่แข่งการมีคนเข้ามาชอบพอคนที่เรานั้นคบหาดูใจอยู่ก็เป็นได้นะครับ คนที่เป็นแฟนกันอยู่แล้วเป็นคู่รักกันอยู่แล้วนะครับไพ่ราชาแห่งดาบจะเตือนให้ระวังในเรื่องของการที่อาจจะมีเกณฑ์ต้องทะเลาะกันแล้วเป็นลักษณะของการทะเลาะกันที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นเอาแต่เหตุผลของตัวเองเป็นที่ตั้งจนลืมมองถึงจิตใจของอีกฝ่ายนะครับทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่เรียกได้ว่าเป็นปัญหายืดเยื้อเรื้อรังได้นะครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายไพ่ใบนี้เนี่ยจริงๆแล้วจะพูดถึงความรักความสัมพันธ์ที่นะครับไม่ได้มีสถานการณ์รุนแรงที่อาจจะนำพาไปสู่การเลิกกันในระยะเวลาอันใกล้ได้เพียงแต่ว่ามันอาจจะเป็นชนวนเหตุเป็นจุดเริ่มต้นหรือว่าเป็นสารตั้งต้นของจุดจบในอนาคตข้างหน้าของความสัมพันธ์ที่อาจจะต้องจบลงก็เป็นได้เพราะฉะนั้นวันนี้ ถ้าใครที่ทะเลาะกับคนรักนะครับ ดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมหันหน้าเข้าไปพูดคุยเคลียร์ใจกันนะครับ เอาเหตุผลของเขามาใส่ใจเรา แล้วก็อธิบายความเป็นตัวเราเหตุผลของเราให้เขาได้รู้ครับ คนเกิดวันอังคารทั้งหลายครับ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะครับ ถ้าใครที่คบหาดูใจกันอยู่ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่อาจจะเหนื่อยหน่อยไพ่10คทาเอง ถ้าเป็นคนที่คบหาดูใจกัน จะพูดถึงสถานการณ์ความสัมพันธ์ที่เหมือนกับความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่ได้ส่งเสริมหรือว่าเสริมสร้างนะครับ ชีวิตเราให้ ไปในทิศทางที่ดีหรือว่าเป็นพลังงานด้านบวกสักเท่าไหร่ในช่วงนี้นะครับ ตรงกันข้ามบางทีมันกลับนำพาเรื่อง toxic มาให้ด้วยซ้ำโดยเฉพาะคนที่เป็นแฟนกันอยู่แล้ว เป็นคู่รักกันอยู่แล้ว ยิ่งต้องระวังให้จงหนักนะครับ จะคิดจะพูดจะทำอะไรนะครับ ก็อย่าปล่อยให้สิ่งเหล่านั้นเป็น toxic ในความสัมพันธ์ของคุณและคนรักนะครับ ส่วนคนโสดดวงความรักยังไม่ดีครับ คิดจะรักใครชอบใครยังไม่สมหวังและยังไม่สมใจครับ ดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอังคารก็ผ่านไปนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ต้องขอฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์และฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับ และจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตา ครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวจองคิว สอบถามค่าครูได้ตาม LINE ID ใต้คลิปนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้คำทำนายก็เปรียบเสมือนเข็มทิศแต่ชีวิตเราเราต้องลิขิตเอง บุญรักษาเทวาอวยพรคนเกิดวันอังคารทุกคนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ
หากคำทำนายในวันนี้เป็นประโยชน์สำหรับคุณ ขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ เป็นพลังใจดีๆ ให้กันนะครับ ขอบคุณครับ